เชื่อหรือไม่รถแม็คโครสามารถลอยน้ำได้ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะมารีวิวให้ชมกันครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมเอกช่อง SB Motor นะครับ วันนี้ผมมีของแปลกของดีมาแนะนำให้ฟังนะครับ หายากมากนะครับ ของชิ้นนี้เป็น rare item เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้งานก่อสร้างเครื่องจักรอยู่ แล้วจะเอาไปทำงานเฉพาะกิจนะครับสำหรับใครที่อยากได้ หารถแมคโครสำหรับเอาไว้ลุยน้ำนะครับ ลอยน้ำเอาไว้ขุดอยู่ที่เป็นเลนตมหรือขุดบ่อขุดสระ ทำงานเฉพาะกิจนะครับ สามารถลุยน้ำได้ ผมมารีวิวให้ชมกันเลยครับสำหรับคันนี้เป็นรถขุดแมคโครยี่ห้อฮิตาชินะครับ รุ่น เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า นะครับ เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า เดี๋ยวผมซูมให้ดู จะมีรุ่นบอกอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขียน เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า นะครับ ด้านท้าย ด้านท้ายนี้ตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า นะครับ เป็นฮิตาชิผมซูมชัดๆให้ดู เห็นไหมฮะ เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า เป็นฮิตาชิ ถ้าเทียบกับแมคโครของฮิตาชิทั่วไปนะครับ ก็จะเทียบเท่ากับ อี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ของฮิตาชิ แต่ตัว ของเครื่องยนต์ใช้เครื่องเดียวกันกับ อี เอ็กซ์ สองร้อย เลยนะครับ เหมือนเจ้าคันที่ผมมีอยู่คันนี้ นี่ อี เอ็กซ์ สองร้อย คันนี้ก็เป็น เครื่องยนต์ Isuzu หก สูบเทอร์โบเหมือนกันนะครับ กับเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้ ใช้เครื่องยนต์เท่ากับ อี เอ็กซ์ สองร้อย เลย แต่ body เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็เป็นบูมยาวพิเศษนะครับ เป็นบูมยาวสำหรับเอาไว้ขุดลอก ขุด วัชพืช ขุดผักตบ ขุดลอกคลอง ให้ลึกขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นบุ้งกีสามารถระบายน้ำได้ด้วย แล้วก็เป็น บูมยาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่เหมือนใครก็คือมีโป๊ะในตัว เป็นโป๊ะเดิมของโรงงานนะครับ เป็นโป๊ะเดิมของโรงงาน มามาตรฐานเลย มีการคำนวณ balance คำนวณสมดุลมาละ เวลาสวิงรอบตัว เวลาทำงาน เวลาขุดไกลๆ สามารถ balance ตัวได้ ไม่เอียงไม่ล้มนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ตัวนี้คำนวณมาจากโรงงานละ โดยวิศวกรของโรงงานฮิตาชิเขา ไม่ใช่เป็นแมคโครที่เอาไปวางบนโป๊ะ หรือเอาไปวางบนเรือบนแพนะครับ แล้วก็ล็อกเอาตัวนั้น เป็นโป๊ะที่สร้างเอาแล้วแมคโครไปวาง ก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่มีความเสี่ยงเรื่องหลุดเรื่องคำนวณ balance ไม่ดีนะครับ สามารถทำให้เวลาทำงานแล้วสามารถพลิกคว่ำหรือเอียงจมได้นะครับ ซึ่งเมื่อแมคโครจมไปแล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามีค่าใช้จ่ายในการกู้ขึ้นมา และการการซ่อมแซมนี่สูงนะครับ สูงมากเลยถ้าใครเคย โดนมาแล้วนะครับสำหรับผู้รับเหมาหรือบริษัทที่เอารถแมคโครเข้าไปทำงานในที่ติดหล่มเป็นคลองเป็นตมนะครับ เป็นเลนแล้วแมคโครจมขึ้นไม่ได้นี้ ต้องรับสภาพเลยนะครับต้องถึงขั้นเอาเท้าขึ้นมา ก่ายหน้าผากเลยนะครับว่าเสียเงินแน่นอน หลักแสนเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อจะกู้เพื่อจะซ่อมขึ้นมาเนี่ยยากนะครับแล้วก็รถก็จะมีปัญหาเลยจะไม่รถจะรวนเลยแต่ตัวนี้จบปัญหาสำหรับใครที่หารถแมคโครสำหรับลุยงานเฉพาะกิจมีคันนี้คันเดียวลุยน้ำได้เลยนะครับไม่ต้องไปเอาแมคโครไม่ต้องสร้างโป๊ะขึ้นมาไม่ต้องสร้างเรือขึ้นมาแพดัดแปลงเพื่อว่าเอาแมคโครไปวางนะครับตัวนี้ไปทำงานได้เลยและที่สำคัญเป็นบูมยาวอย่างที่ผมบอกบูมคันนี้ยาวสิบเมตรนะครับ ระยะยื่นออกมาจากสุดศูนย์กลางนะครับยื่นออกมาถึงปลายเนี่ยสิบเมตรเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูตอนขับนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมพาชมภายนอกก่อน สำหรับที่ดูอยู่นี้ก็เป็น แม็คโครขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นรุ่น เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า นะครับ M น่าจะย่อมาจากมารีนนะครับน่าจะผมเข้าใจว่านะครับแต่ A เนี่ยผมไม่ไม่ไม่แน่ใจก็ถ้าเทียบก็เป็น อี เอ็กซ์ นั่นแหละครับแต่มันกรณีที่เราลุยน้ำก็จะเป็นรหัสใหม่ขึ้นมาแล้วก็ เบื้องต้นผมดูทีละส่วนส่วนแรกก็เป็นบุ้งกีนะครับบุ้งกีตัวนี้เป็นบุ้งกี เรียบนะครับไม่มีฟันบุ้งกี เพื่อเอาไว้แต่งขอบ แล้วก็เอาไว้โกยนะครับเราไม่เน้นขุดเอาไว้โกยโคลนตมแล้วก็มีรูด้านข้างเอาไว้ระบายน้ำนะครับเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ย น้ำจะไหลออกด้านข้างสองข้างนะครับเพื่อให้บุ้งกีไม่หนักเพื่อไม่มาแบกน้ำหนักกับ ตัวแขนนะครับเพราะว่าแมคโครเนี่ยเวลาแขนยาวๆนี่จะมีปัญหาเรื่องบูมแตกบูมร้าวแล้วก็ดามมานะครับคันที่เห็นอยู่นี้ผมรับประกันนะครับไม่มีรอยแตกรอยดามรอยเชื่อมรอยหักมานะครับแล้วก็สีเดิมเลยผมให้ดูเลยเป็นสีเดิมๆเลย ไม่ได้ทำสีไม่ได้โป๊สีอะไรมาเป็นรถเดิมๆแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีรอยสนิมรอยผุบ้างตามการใช้งานแล้วก็เป็นรถที่ใช้เฉพาะในน้ำนะครับจะมีรอยสนิมบ้างโดยเฉพาะช่วงล่างแต่โดยรวมรถเครื่องยนต์ดีนะครับเครื่องยนต์ body ดีปั๊มดีแรงดีแขนเขินดีหมดแล้วก็สภาพบุ้งกีดีบูชสลักแน่นเต็มหมดทุกตัว ในส่วนของตัวเดินผมพามาชมตัวเดินตัวเดินตัวนี้จะอยู่ติดกับตัวโป๊ะนะครับ ตัวเดินตัวนี้เป็นตัวเดินติดกับโป๊ะแล้วก็เป็นตัวเดินที่ไซส์ใหญ่เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องแรงหรือ อ่ามีแรงไหมเวลาเดินไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้แรงเลยมอเตอร์ลูกใหญ่เลยนะครับนี่ แล้วก็เป็นมอเตอร์ของคาวาซากิ เป็นปั๊มมอเตอร์ตัวเดินของคาวาด้วยคุณได้ ปั๊มไฮดรอลิกตัวเดินของคาวาตัวนี้อะไรไม่ต้องห่วงนะครับหาง่ายปั๊มไฮดรอลิกหาง่ายแล้วก็ ตัวระบบสายสามารถถอดถอดได้นะครับเวลาเราถอดโป๊ะออกเราจะมาถอดที่สายไฮดรอลิกของตัวรถ ตรงนี้ออก สายน้ำมันไหลจะมีไหลเข้าแล้วก็ไหลกลับนะครับ เป็นสายไฮดรอลิกที่เห็นอยู่นี่ผมเปลี่ยนสายหมดแล้วนะครับเป็นสายอัดใหม่หมดเลย แล้วก็ตัวเดินอย่างที่บอกไปเป็นคาวาซากิ หาอะไหล่ง่ายซ่อมง่ายนะครับ แล้วก็ตัวอธิบายเรื่องโป๊ะก่อน โป๊ะแต่ละโป๊ะแต่ละข้างนี้จะมีโซ่อยู่สองเส้นนะครับ ก็จะเป็นโซ่เหมือนรถลิงก์แมคโครเลยนะครับ เป็นลิงก์ของโซ่แมคโครเลย แต่ข้างหนึ่งจะมีสองไม่เหมือนเดี่ยวๆถ้าเป็นแมคโครทั่วไปก็จะข้างหนึ่งจะมีลิงก์หนึ่งเส้น ตัวนี้จะมีลิงก์สองเส้นนะครับ เพราะว่าเขาจะมีฐานล้อที่กว้าง เห็นไหมฮะ จะเป็นเหมือนลูกปืน ซ้ายขวา ระบบการเดินการเลี้ยวแบบเดียวกันกับแมคโครเลยนะครับ ใช้บังคับที่ด้านบน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังได้หมด เดี๋ยวผมมาสาธิตให้ให้ชมกัน ก็เบื้องต้นผมพาดูรอบคันก่อน แขนอย่างที่ผมบอกไปยื่นระยะได้ สิบ เมตร เป็นบูมยาว ความยาวของตัวโป๊ะนะครับ จากหน้ามาหลังนะครับ เฉพาะตัวโป๊ะอยู่ที่ แปด เมตรนะครับ แปด เมตร หน้ามาหลังเวลาเราจะคำนวณเวลาใส่รถ ขนย้ายนะครับ เราจะได้กะถูกว่ายาวเท่าไหร่ก็คือ แปด เมตร สามารถถอดตัวโป๊ะออกได้นะครับ โดยมีสลักเวลาเสียบเข้าแล้วก็มีสลัก ยึด safety มาตรฐานนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดออกหรือรถจะไหลนะครับ ตัวโป๊ะจะอยู่ในตัวรถแมคโคร อย่างถาวรอย่างแน่นหนานะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวรถจากซ้ายมาขวาอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ ห้าจุดห้า เมตร จะกว้างกว่ารถแมคโครปกติเยอะเลย ต้องบอกก่อนว่าทำไมว่ากว้าง เพราะเวลารถยืนอยู่ในโคลนตม ยิ่งฐานกว้างฐานล้อกว้างเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสจม มีโอกาสติดหล่มน้อยเท่านั้น เพราะ ถ้าฐานกว้างแล้วจะมีความ ระยะในการยืนค้ำตัวเองเนี่ย มั่นคงไม่เอียงนะครับ แล้วก็ไม่จมง่าย แล้วก็ล้อเนี่ยจะตะกุยได้นะครับ หน้าหลังบุ้งกีสามารถช่วยค้ำตัวเองได้เวลา ตะกุยเดินในตมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมอเตอร์ตัวเดินอย่างที่ผมบอกลูกใหญ่ ยิ่งต้องลูกใหญ่นะครับ ถ้าลูกไม่ใหญ่เนี่ยเวลาตะกุยในโคลนตมเนี่ยเขาจะไม่มีแรง เพราะว่าโคลนตมก็ต้องยอมรับว่ามีเหมือนเราเดินเข้าไปในตมนะครับ มันจะไม่เดินสะดวกเหมือนอยู่บนบกเหมือนรถแมคโครทั่วไปนะครับ ตัวเดินจะต้องใหญ่เราก็ต้องมีแรงเยอะขึ้น อย่างที่บอก ลูกมอเตอร์ตัวเดินต้องใหญ่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ เวลาเราเดินในตมในในคลองใน ในสระในบ่อก็สามารถเดินได้ แต่ถ้าเราดัดแปลงแพขึ้นมา เวลาเราเดินเนี่ย เดินไม่ได้นะครับ ต้องดึงต้องเอาแมคโครเนี่ยแขนเนี่ยดึงเอา ต้องใช้แขนแมคโครเนี่ยดึงค่อยๆดึงตัวเองไป ซึ่งมีความเสี่ยงนะครับ ถ้ากะระยะไม่ถูกหรือลงไปไม่ไม่ถึงก็ เดินไม่ได้นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์เอียงนะครับ ตัวนี้จบปัญหาเลย เราไม่ต้องใช้แขนในการดึง เราใช้ตัวเดินรถแมคโครเหมือนรถแมคโครนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวาบิดได้หมด แขนมีหน้าที่พยุงช่วยแล้วก็ balance ตัวเองก็พอนะครับ แล้วก็ส่วนของที่ผมที่ผมอย่างที่ผมบอกแขนไม่มีรอย ดามมาตัว body เป็น body เดิมเลยนะครับ เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า นะครับ เป็นท้ายมนนะครับ เป็นท้ายมน จะมีเหล็กตัวนี้ ผมอธิบายให้ชมก็คือเหล็กที่ยื่นออกมา จะไม่เหมือนรถแมคโครทั่วไปก็คือเป็นตัวฐานถ่วงนะครับ เวลาเราจะใช้ถ่วงเวลา น้ำหนักด้านท้ายให้มากขึ้นนะครับ เวลาเราต้องการขุดไกลๆ ของหนักๆนะครับ ต้องมีแท่นตัวนี้เอาวางของไว้ วางลูกตุ้มเหล็ก ลูกตุ้มปูน หรือไม้หนักๆนะครับ ถ่วงไว้ได้เพื่อให้ balance น้ำหนักได้นะครับ แล้วก็ผมพาชม ด้านท้ายของ คันนี้ตัวเดินนะครับ นี่เห็นเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่ ส่วนลิงก์พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ลิงก์โซ่พวกนี้มีอะไรขายนะครับ มีอะไรขายหมด ไม่ต้องห่วง แล้วก็มีตัวปรับ ปรับโซ่ตึง ปรับไม่ง่ายเลยนะครับ เป็นน็อตอย่างนี้ เราคลายออก เราก็ตึงโซ่ขันขันค้ำเข้ามานะครับ โซ่ก็จะตึงจะหย่อน สามารถตึงหย่อนถอดโซ่ได้เหมือนโซ่จักรยานเลย ลักษณะเดียวกัน ง่ายนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้าสำหรับในการถ่วง แล้วก็จะมีหูล็อกเวลายก คล้องนะครับ เวลาจะยกย้ายตัวโป๊ะนี้ไปนะครับ ส่วน body อย่างที่เห็นตัวนี้เป็นคานเวลาเสียบนะครับ เสียบเข้ากับตัวโป๊ะ จะมีคานทั้งหมดสี่คานนะครับ ยื่นเข้าไปในตัวโป๊ะ เสียบแล้วก็ล็อกสลักไว้ body ช่วงล่างตัวนี้ผมมุดลงมาให้ดูเลย ตัวนี้เอวสลักผมบอกก่อน เอวสลักคันนี้แน่นนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุก แล้วก็ไม่มีหลวมนะครับ ไม่มีคลอน ตัวนี้เอวสลักแน่นเลย แล้วก็นี่ผมให้ดูถึงขั้นช่วงล่างเลยนะครับนี่ อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ท้องอ่าง ขายน้ำมันเครื่องซ่อมง่ายเลยนะครับนี่ ไม่ต้องมุดเลยนะครับ ผมยืนนะครับนี่ ตอนนี้ผมยืนผมยังหงายหน้าเลย ก็คือแหงนหน้าดูได้เลย สามารถซ่อมง่าย service ง่าย ปั๊ม ไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ ให้ดูเลยนะครับ เป็นยังไง บอกก่อนว่าคันนี้เป็นเดิมหมดนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ ทั้งปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิกเป็นของคาวาซากินะครับ เป็นปั๊มคาวา เครื่องยนต์ก็เป็น หก บี ดี หนึ่ง เทอร์โบนะครับ เป็นของ อีซูซุ เครื่องเป็นตัวเดียวกันกับ อี เอ็กซ์ สองร้อย อย่างที่บอกไป ก็ประมาณนี้โดยรวม เดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องยนต์ห้องเก๋ง แล้วก็ทดลองขับต่อไปนะครับ มาชมในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นห้องโดยสารของเจ้า เอ็ม เอ หนึ่งสองห้า นะครับ ฮิตาชิ ตัวนี้เป็น control สั้นนะครับ control สั้นแล้ว จะเทียบเคียงกับ อี เอ็กซ์ สองร้อย เลยนะครับ ใกล้เคียงกัน ห้องโดยสารของเขาขนาดห้องโดยสาร อุปกรณ์ต่างๆ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวบังคับเหมือนเดิมนะครับ บังคับเดินหน้าถอยหลัง สามารถบังคับได้ที่มือแล้วก็ที่เท้าใช้ได้ปกตินะครับ กรณีที่เราอยากบังคับที่เท้าเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็มือแล้วก็มาขับ control ด้วยได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวนี้ safety control safety เวลาทำงานของตัวรถนะครับเวลาดึงขึ้นก็รถจะไม่ทำงาน ส่วนเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับห้องโดยสารก็สภาพเดิมๆนะครับค่อนข้างเดิมๆเป็นกระจก ใสบาน บานใสนะครับตัวนี้มีครบทุกบานนะครับข้างบนติดฟิล์มนิดหน่อยแล้วก็ด้านบนเป็นเพดานสามารถเปิดได้นะครับ เปิดปิดได้ แล้วก็ กระจกด้านข้างสามารถสไลด์ได้นะครับเป็นบานเลื่อนสไลด์ เปิดปิดได้กรณีคนขับอยากเปิดให้ได้ยินเสียงภายนอกนะครับด้านหลังเป็นกระจกอยู่ครบนะครับตลอดจนประตู ประตูเป็นกระจกนะครับด้านข้างเป็นกระจกใส เป็นช่องๆนะครับส่วนด้านบนก็สามารถสไลด์ได้มีมือเปิดมือจับนะครับพร้อมมือเปิดประตู อยู่ด้านในมีนะครับบานพับ ประตูเดิมๆเลยนะครับตัวนี้บานพับเดิมๆเลยสีเดิมเลยแทบจะไม่เคยคลายเลยนะครับยังแน่นอยู่เลยก่อนบานพับ ผมพามาดูในส่วนของ หน้าปัดนะครับเกหน้าปัดเรือนใหม่เกหน้าปัดเรือนใหม่คันนี้ เป็นหน้าปัด ใสนะครับ เดี๋ยวผมปัดให้ดู ก็มีระบบสวิตช์ไฟ อยู่ครบนะครับ อ่านี่ผมเปิดสวิตช์ เกไฟใช้ได้นะครับ ไฟแจ้งเตือนเกน้ำมัน เกความร้อน อยู่ใช้อยู่ครบหมดใช้ได้นะครับตัวนี้ต้องเผาหัวก่อนมีไฟเผาหัว เกไฟใช้ได้นะครับส่วนนี้ตัวนี้มิเตอร์ เป็นดิจิตอลละ มันค่อนข้างจะย้อนแสงมองไม่เห็นเดี๋ยวยังไงผมจะพยายาม ได้แล้วผมจะลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับว่าตัวเลขเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นดิจิตอลละ น่าจะไม่เยอะนะครับดูจาก body เขาละไม่รถไม่ค่อยได้ใช้งาน ระบบไฟเปิดปิด แจ้งเตือนใช้ได้ครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเกไมเดิมเขาเลยนะครับ เกไมเดิมของของตัวรถเขาเลยมีช่อง เขี่ยบุหรี่นะครับ กระจก บานด้านหน้าตัวนี้ใบปัดน้ำฝน อยู่ครบนะครับ กระจกนี้สามารถเปิดสไลด์ได้นะครับกระจกตัวบานหน้าใบบานใหญ่เนี่ยสามารถปลดก่อนแล้วก็สไลด์ยกขึ้นได้เลยเปิดกรณีที่อยาก ให้คนออกจากด้านหน้ากระจกได้นะครับ ออกทั้งได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง มอเตอร์ปัดน้ำฝนนี่ผมให้ดูแท้ไหมครับนี่ Made in Japan เดิมแท้เลยนะครับตัวนี้เดิมแท้ของญี่ปุ่นแท้เลย body ของญี่ปุ่นทั้งคันเลย แล้วก็ ตัวเครื่องปั๊มของเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูส่วนของ ของปั๊ม มาดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นปั๊ม มอเตอร์สวิงนะครับ ของตัวรถเลยตัวนี้เป็นปั๊มของคาวานะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นของคาวาซากิเลยเป็นปั๊มเดิมของเขาเลยนะครับ น็อตนี่แทบไม่เคยคลายเลยสังเกตดูตามหัวน็อตนะครับ แทบไม่เคยคลายเลยก็มีน้ำมันมอเตอร์สวิง วัดเช็คได้ง่ายนะครับค่อนข้างตัว body ค่อนข้างโล่งนะครับ ตัว body ค่อนข้างโล่งเลย แล้วก็มาดูในส่วนของตัวแขนตัว arm นะครับ แขน arm กระบอกไฮดรอลิก ใสนะครับ แขน arm เดิมเลย มีแค่คราบสนิมเพราะว่าอยู่กับน้ำไม่เฉยนะครับแต่ไม่ผุนะครับเป็นแค่รอยสนิมผิวเฉยๆ เดี๋ยวผมพาดูอีกด้านหนึ่ง ให้ดูเลยนะครับส่วนกระบอกยังดีอยู่หลังคาเป็นยังไงอ่ะลองดูนะครับ หลังคายังเดิมๆเลยนะครับสีเดิมๆเลยหลังคาเปิดได้ ตัวนี้เหล็กหนาเลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมติดรถเลยนะครับเป็น หก บี จี หนึ่ง Turbo หก บี จี หนึ่ง Turbo ตัวนี้ผมเพิ่งไปซื้อเทอร์โบรุ่นนี้มา ไม่นานก็มีของใหม่เลยนะครับ หมื่นหมื่นแปดนะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเนี่ยผมเพิ่งซื้อมารุ่นเดียวกันพอดีผมใส่อีกคันหนึ่งเข้าไป อะไหล่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่ห่วงว่ารถมีอะไหล่ไหมเครื่องยนต์ปั๊มไฮดรอลิกนี้ถ้าใครเล่นจะรู้นะครับเครื่องอีซูซุตัวนี้อะไหล่หาง่าย หก บี ดี หนึ่ง เทอร์โบนะครับอะไหล่มีเยอะทั่วไปซ่อมง่ายไม่ค่อยเสียไม่จุกจิกประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้เครื่องแน่นดีนะครับแล้วก็น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีไอเสียควันออกมาเครื่องไม่หลวมด้วยเป็นได้เป็นเทอร์โบด้วยอะไหล่ตัวนี้ตรงกับเครื่องรถบรรทุกอีซูซุใช้เยอะนะครับตัวนี้ อีซูซุล็อกกี้ก็ใช้เยอะ เดี๋ยวนะครับส่วนปั๊มคาวา อย่างที่ผมบอกก็ตัวนี้มีอะไหล่เยอะนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่ปั๊มใครมีปัญหาเรื่องอะไหล่ ใช้ไปแล้วอยากให้หาอะไหล่ให้หรือสอบถามร้านอะไหล่ก็ปรึกษาเราได้นะครับเรามีบริการให้คำปรึกษาตลอดจนอยากสั่งอะไหล่ก็เราสั่งให้ได้ดูแลหลังการขายตลอดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูโดยรอบด้านบน ตัวนี้ฝาปิดนะครับใช้งานได้ดีปกตินะครับ หูบานเปิดบานพับยังอยู่ครบนะครับแน่นดีนะครับ หม้อน้ำเดิม สามารถปิดฝากระโปรงล็อกได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่หน้างานล็อกได้เลยสบายเลยเป็นเหล็กด้วยไม่ใช่ไฟเบอร์ ตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลนะครับถังเติมน้ำมันแล้วก็ตัวนี้ กล่องห้องเครื่องมือสำหรับล็อกแบตเตอรี่นะครับใช้กุญแจล็อกได้ โอเคครับเดี๋ยวพาชมส่วนต่อไปทดลองขับครับ มาดูในส่วนของการทดสอบขับนะครับ ตัวนี้รถติดเครื่อง ขับได้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ผมติดเครื่องลองให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ลองเดินดูให้เลยก็คือรถเป็นรถ แมคโครที่สามารถ มีทุ่น แล้วก็เดินลอยน้ำได้เลยนะครับสามารถเดินได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะครับ ที่เห็นที่เห็นอยู่นี้สามารถเดินได้ปกติเลยเหมือนรถแมคโครเลยนะครับระบบการเดิน ที่เห็นด้านหน้าอยู่นี้คือตัวเดินนะครับเนี่ยผมซูมให้ดูด้านหน้าเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเป็นตัวเดินนะครับทั้งลูกซ้ายแล้วก็ลูกขวานะครับสองลูกเลย ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับทั้งเดินหน้าถอยหลังคันนี้เดินเท่ากันนะครับบอกก่อนเป็นปั๊มตัวเดินของคาวาซากิเดินเท่ากันทั้งซ้ายขวาใช้งานได้ปกติ สามารถ control รถสวิงได้ด้วยในขณะเดินนะครับนี่เห็นไหมเดินด้วยก็สามารถสวิงด้วยได้เพราะว่า ถ้าปั๊มแรงดีก็ไม่มีโหลดนะครับตัวนี้ไม่ได้เร่งเครื่องอะไรเยอะนะครับเครื่องปกติเลยสามารถเดินด้วยสวิงด้วยสวิงได้ด้วยนะครับ เป็นรถแมคโครที่สามารถลุยน้ำ ทั้งบนน้ำทั้งบนบกก็เดินได้นะครับเนี่ยบนบกเนี่ยเดินดินแห้งๆปกติเนี่ยเราสามารถเดินลงไปในน้ำได้เลย ไปอย่างนี้ได้เลยหรือหรือถ้าเป็นโคลนตมหน้าฝนเละๆหรือเป็นหนองนะครับ ตัวนี้ลงไปทำงานได้เลยไปลอกวัชพืชลอกหนองลอกผักตบ ลอกดินโคลนแต่ง slope ใช้ได้หมดนะครับบางคนใช้กรณีที่จะใช้แต่ง slope ก็สามารถเปลี่ยนบุ้งกีได้นะครับเป็นบุ้งกีขนาดหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างแล้วก็ใช้ยืนแล้วก็เดินไปตามเลนตมเลยแต่ง slope ได้เลยแล้วก็ขุดลอกหรือจะขุดลอกดินตักขึ้นมาตามสันขอบได้เลยนะครับสันขอบของสระได้เลย ตักลอกวัชพืชขึ้นมาทิ้งได้เลยนะครับใส่รถหรือจะไว้ข้างทางได้เลยนะครับ ตัวนี้บูมยาวด้วยอย่างที่บอกเป็นบูมยาวขนาดสิบเมตร เนี่ยผมเดินให้ดูเลยว่าเป็นยังไงเวลาเดินบนบกเป็นเป็นแบบนี้นะครับ แต่เรื่องเดินในน้ำไม่ได้สาธิตนะครับผมต้องบอกก่อนคันนี้มีปัญหาอยู่นิดนึงคือตัวโป๊ะเนี่ยจะมีช่องโหว่อยู่นิดนึงน่าจะประมาณช่วงนี้มีรูนะครับมีรูขนาดเท่าประมาณฝ่ามือหนึ่ง คิดว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงลงน้ำต้องไปปะรูตัวนั้นก่อนเพราะว่าน้ำอาจจะเข้าจะทำให้น้ำไปขังอยู่ในโป๊ะแล้วก็ ทำให้น้ำหนักศูนย์ถ่วงไม่เท่ากันนะครับไม่ balance กรณีถ้าจะไปใช้ลอยน้ำหนักๆนะครับก็แนะนำให้ปะก่อนหรือถ้าเป็นโคลนตมทั่วไปปกติก็ไม่น่ามีปัญหาครับสามารถเอาไปลุยลุยโคลนตมได้เลย ตัวนี้ สามารถสวิงให้ดูนะครับเป็นยังไงเรื่องสวิงดูนะครับยืดแขนนะยืดแขนให้ดูใช้งานได้ปกติไม่โหลดนะครับตัวนี้เร่งเครื่องก็ ธรรมดาเลยแทบไม่ได้เร่งเครื่องหนักเลย สวิงเรื่องสวิงหมุนสามร้อยหกสิบองศาไม่หลวมนะครับเอวไม่หลวมไม่มีเสียงดังนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้คือติดเครื่องได้ปกติเลย แล้วก็เดินเดินหน้าหลังอย่างที่บอกเดินเท่ากันนะครับ ลำตัวเดินปกติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกเรื่องควันเสียไอเสียคันนี้ไม่มีนะครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามดูใกล้ๆด้านท้ายให้ดู คันนี้ไอเสียไม่มี เครื่องยังสภาพ ผมว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอ่านี่เห็นไหมสวิงมาละ สังเกตนะครับไม่มีไอเสียนะครับนี่ อ่าเครื่องยังดีอยู่นะครับแล้วก็เอวยังเนียนนะครับเลี้ยวยังเนียนอยู่ ไม่มีไอเสีย อ่าเครื่องยังดีแล้วก็ไม่โหลดนะครับไม่ได้เร่งเสียงหนักอะไรเลย ไม่โหลดเลย ตัวนี้เป็นหน้าเรียบนะครับของบุ้งกีเนี่ยขุดสาธิตให้ดูเลย ตัวนี้เครื่องรับประกันนะครับติดทีเดียวติดง่ายใช้งานได้เลยสำหรับใครที่มีงานเกี่ยวกับงานสระงานชลประทานงานขุดหนองขุดลอก ขุดคลองระบายน้ำพวกนี้ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ เพราะเป็นรถมาจากโรงงานเลยศูนย์ถ่วงมาตรฐานเขาโอเคเลยเขาเท่ากันสังเกตเห็นไหมตอนสวิงจะไม่มีจะไม่มีข้างหนึ่งยกลอยข้างหนึ่งเอียงข้างหนึ่งก้มหนักนะครับไม่มีเพราะว่า balance เขาจะดี ถ้าอยู่ในน้ำก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวนี้ฐานเขากว้างแล้วก็ คำนวณน้ำหนัก balance ทุกมุมมาละ ก้มตักให้ดูใช้ได้หมดนะครับก้มตักสวิงได้หมด ก็สำหรับใครที่สนใจผมบอกก่อนนะครับรถคันนี้มีคันเดียวในไทยเนี่ยนับคันได้เลย รถที่เป็นลักษณะนี้แต่คุณได้รถที่ใช้งานได้เอาไปใช้งานได้เกือบจะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วก็สภาพค่อนข้างสวย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเครื่องปั๊มไฮดรอลิกเอาไปใช้งานได้เลยมีแต่เก็บเรื่องโป๊ะมีรอย ผุรอยรั่วหน่อยนิดนึงนะครับไม่เยอะไม่เยอะบอกก่อนไม่เยอะสามารถเอาไปใช้งานได้เลยแล้วก็ ผมบอก ข้อเสียเรื่องโป๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข้อเสียของเขาก็คืออย่างที่ว่าเขาเป็นรถใช้เฉพาะกิจใช้เฉพาะงานนะครับจะเอาไปขุดดินขุด หนักๆเหมือนรถแม็คโครทั่วไปก็ไม่เหมาะนะครับแต่ถามว่าเอาไปทำได้ไหมเอาไปทำได้นะครับคุณสามารถเปลี่ยนช่วงล่างเป็นตีนตะขาบเหมือนทั่วไปได้ แล้วก็คุณไปเปลี่ยนบุ้งกีไปเป็นใส่ฟันได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปลายบูมให้เป็นปลายบูมขนาดใหญ่ขึ้นเวลาเราขุดหนักๆจะได้ไม่ไม่หักนะครับ เท่านั้นก็ต้องแต่ผมแนะนำว่าใช้เป็นรถเฉพาะกิจมากกว่าที่รถแมคโครทั่วไปสามารถเข้าไปไม่ได้นะครับที่ลึกๆป้องกันแมคโครจมแมคโครติดหล่ม ตัวนี้มีคันเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีเยอะ มีทีมงาน มีทีมงานอยู่ที่อุบลเหมือนกันลงขายคันนี้ผมเห็นลงไว้อยู่ เกือบล้านสอง เกือบล้านสองนะครับแบบเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเลยสภาพเดียวกันเลยสีเหลืองลงไว้เกือบล้านสองแต่ผมบอกเลยคันนี้ ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ติดเครื่องขับแบบนี้ได้เลย ลองเปรียบเทียบกันดูลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าคุณชอบคันไหนเราไม่ว่ากันคุณมาลองคันนี้ก็ได้คันนั้นก็ได้ ชอบคันไหนค่อยว่ากันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งของปัญหาของรุ่นนี้ก็คือเรื่องการขนย้ายนะครับค่อนข้างจะขนย้ายยากเพราะว่าเวลาเขาเดินทางเขาจะต้องถอดตัวโป๊ะสองข้างออกก่อน ผมบอกเลยนะครับข้อเสียเขามีนะครับอย่างที่บอกข้อเสียเขามีอย่างเช่นบูมอาร์มแขนจะเล็กขุดดินหนักๆไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องโป๊ะเวลาถอดเดินเขาจะต้องถอดออกก่อนเวลาจะขนย้ายนะครับเพื่อให้ โป๊ะจะขนย้ายใส่รถเทรลเลอร์ต่างหากรถแมคโครต่างหากนะครับเวลาถึงหน้างาน คุณค่อยมาประกอบนะครับ กรณีที่เราเดินทางไกลนะครับ แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆ คุณสามารถไปอย่างนี้ได้เลย คุณเอารถแม็คโครเดินไปได้เลย ไม่ต้องถอดนะครับ แต่ถ้าเดินทางไกลข้ามจังหวัดไกลๆใส่เทรลเลอร์ก็ต้องมาถอดออกก่อน ต้องมีรถ ยก มาช่วยยกเอาโป๊ะออก ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ยกใส่รถเทรลเลอร์อีกทีหนึ่งแล้วค่อยยกประกอบที่หน้างาน จะเสียเวลาทีแรกทีเดียวนะครับ ตอนประกอบ ระหว่างนั้นคุณก็ใช้งานได้ยาวเลย ตัวนี้เป็นข้อเสียเราตรงไหนไม่ดีเราก็บอกนะครับ ตรงไหนที่มันดีเราก็อาบอกตรงๆว่ามันดี ส่วนข้อดีอย่างที่ผมบอกก็คืออะไรคันนี้สรุปเลยง่าย ๆ อะไรหาง่าย แล้วก็มีปัญหาสามารถปรึกษาเราดูแลหลังการขายได้นะครับ ก็ก็คือคนที่เอาไปใช้งานก็ไม่ต้องไปเอาแมคโครไปสร้างโป๊ะสร้างแพเหมือนที่ทำกัน เพราะว่ามีความเสี่ยงอันตรายเรื่องแพล่มโป๊ะล่ม เห็นในคลิปเยอะนะครับรถแมคโครแมคโครหล่นนะเจ้าของรถนี่แทบจะ ปิดกิจการเลยนะครับ แทบเจ๊งเลยเพราะต้องไปซ่อมรถอีกรับผิดชอบอีกเวลามีคนเจ็บคนตายอีกนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้คือมีทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียมมีหมดอะไหล่หาง่ายในสุดในของบ้านเรานะครับ ทั้งตัวรถทั้งตัวช่วงล่างนี้อะไหล่มีขายนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็คุณได้รถที่ค่อนข้างสภาพเดิม ไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรเยอะ ผมบอกเลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวคันนี้ทำงานได้เลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวพอ ไม่ต้องทำอะไร ผม บอกราคาตัวนี้เลยนะครับ ราคาตัวนี้ถูกกว่าที่เขาลงขายอ่ะเขาตั้งไว้ประมาณเกือบเกือบล้านสอง ตัวนี้ผมขายราคาหกแสนเจ็ดหมื่นบาท มีคันเดียวนะครับ ติดเครื่องทำงานแบบนี้ได้เลย หกแสนเจ็ดหมื่นบาท สายไฮดรอลิก เฉพาะผมอัดสายเนี่ยก็ ครึ่งแสนแล้วนะครับ อัดสายใหม่ทั้งคันให้แล้ว ไม่ต้องห่วงทำงานแบบนี้เอาไปใช้งานได้เลย สภาพอย่างที่เห็น รถค่อนข้างจะเดิมนะครับสำหรับใครที่มองหารถ เกี่ยวกับงานก่อสร้างเครื่องจักรนะครับ ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ สามารถสอบถามที่ SB Motor ได้นะครับ เราจะลงคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ รถเครื่องจักรแปลกๆ ท่านสามารถจะได้ดูก่อนเพื่อน เพราะว่าเครื่องจักรเรามีเป็นบางชนิดบางรายการมีคันเดียว บางคันมีคันเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ SB Motor ขอลาไปก่อนนะครับ วิดีโอหน้าจะเป็นเครื่องจักรตัวไหนก็ลองติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมเอก SB Motor ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ